ทำกระทงกระทงลงทาง
ไปกินยังวะดิ
เสร็จ เรียบร้อยแล้ว เก็บใบตองเก็บเศษใบตองไปทิ้มน้ำพุ่นเศษที่เบาเอาดอกไม้เก็บไว้ให้แม่ ทำกระทงลงทาง เอาอันไม้จิ้มเขียวให้แม่ นะ อันไม่จิ้มเขียวเออใส่ในจานลูกเอาตำปูก็มีสิ ไม่ดอก ไม่รักษาธรรมชาติเลย เด็กๆเนี่ย เอาไม้จิ้มฟันคือแม่นี่แหละ เรียบร้อยค่ะ เหลือแต่ดอกไม้ประดับ ไม้จิ้มฟันเสียบอย่างเดียว สวย ดอกไม้ประดับก่อนนะ ดอกไม้ประดับก่อนนะ อืม ดอกไม้ประดับก่อนนะคะ ดอกไม้ประดับก่อนนะคะ อืม ดอกไม้ประดับก่อนนะคะ ชึบ อุ้ยสวยงามมาก เดี๋ยวประดับตรงไหน ตรงไหนประดับตรงไหน ตรงกลาง เสร็จแล้วค่ะ สวยปะ เห็ดพ่อได้ลอย พ่อได้ขอโทษ แม่นางคงคา สวยงามมากค่ะ สวยปะไปลอยกระทงน้ำรูซี่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ กระทงสวย อืม ดอก กุหลาบจากใบเตยสามดอก เอาธูปเทียนมาปักเด้อค่ะเด้อ ธูปเทียนมาปัก เทียนสองธูปสามแม่นบ่
เทียนหนึ่งเฮ้ยเทียนสองตัว
เทียนสองกับธูปสาม
โอ้ยจ้าติดกล่องเนี้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใกล้สิจบแล้ว อย่ามายากนำบ่
ติดกล่องเนี้ย
สวยอลามตา
สวัสดีครับ ติดกล่องติดกล่องนี้ติดกล่องเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เห็นไหมนี่
เออโอ้หลานข่อย
เอ๊ะ เจ็บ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 
มันสวยงามมาก มาเฮ็ดแม่ ไปไผสิไปลอยกระทงนำรูซี่ ไป ลอยกระทงนำกันเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม ช่องสาวรูซี่อีสาน Channel เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ
ก็จะกลายเป็นก่อนให้มันใครใครมาแตก
เดี๋ยวเอาดอกไม้ใส่กัน ดอกไม้แดง ดอกไม้แดง ดอกไม้แดงอยู่ทั้งข้างมึงดู ดู ดอกไม้แดงอยู่ทั้งข้าง นี่ ดอกไม้แดงอยู่ข้างๆ เอ้า อือฮึ ส่ำนี้ก็ว่าจะมีดอกไม้แดง ติด สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ไปลอยกระทงนำรูซี่เด้อค่ะมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Good night นะคะ Good night ค่ะ